อ่ะ สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกกูทุกคนมื้อนี้พบพอ บ๋อมบ่าวภูไทอีกเช่นเคยพี่น้อง กับเมนู ตำบักหุ่งทอดเนื้อแห้งพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับ บ่เบาหลายแล้วพี่น้องมาตะกรีดยางมื้ออื่นก็จกขาย ข้าวเหนียว อืมลุย โอ้ยอากาศไหม ฮ้อนฮ้อน นะอย่าลืมในบ้านนี่เป็นผู้ไทยได้บ้านนี่สร้างในบ้าน อืม ตำมะคุง ตำมะกอ อืม ชะอมคนไทย ผู้ไทยผักเหนา ผู้เล่าผักขา ได้ผักบุ้งแก้วพี่น้องมันเนี่ย คือเก่า อืมแมงหุน อืม ฝน ลมปล่อยๆฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง อืม ตอนประแดก อืม จำเบะจำเบะบ่จำแล้วสีเลยพี่น้อง <coughs> กด โทษขออภัย อืม ตอนประแดะ ตอนประแดะพี่น้องมาเด้อนี่ตอนประแดะ อืม อืม ขอท่าขอท่า อืมตอนประแดกยังมันนูเหรอวะ อืม อืม ตอนประแดะไหมพี่น้อง เอาก้างมันออกก่อน อืม ลุยเลยตอนประแดะ อืม อืม ประแดกแซ่บประแดกนู อืม อืม เอาอย่าง มันเข้ากันดีขนาดพี่น้องเลย เข้ากันดีครับ อืม มันตอนน้อยเลยพี่น้องเดี๋ยว ประแดะไหม ตอนมันง่ายไหมพี่น้อง พอดีสิ อืม พอดีจิประแดะ อืม อืม ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดแล้ว อืม บ้าสิหาหาหาบรรยากาศไทย ตามริมไห้ริมหือ ริมไห้ริมหน้าก็ไม่ได้แล้ว ด้านฝนตก อืม อืม บ่หาตะกลางบ่พี่น้อง คำเขาคุยไตเลย เราผู้ไทยคำเขาตุยเลยพี่น้อง อืม เป็นโตเลย อืม อืม ของหาเห็ด ได้บ่เนาะ บ่ได้ห้องถามเขา เห็ดละโงกกำลังออกอีกพี่น้อง กองพริก ภาษาผู้ไทย บ่ได้เอิ้นว่าพริกเอิ้นมาเผ็ด ตอนมาเผ็ด ผมว่าผู้ไทยได้ห้องสิเอิ้นมาเผ็ด เป็นย่ำไหนบ่หวานก็คือ อืมไปที่เขาก่อนพี่น้อง คือเรื่อง อ่า เอา มื้อนี้เอากินมีเบิดปานไหน อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์สองสองบ๋อมบ่าวภูไท แล้วก็ ติดตามแฟนเพจใน TikTok ด้วยเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำอ่ะมื้อนี้ก็พบพ่อบ๋อมบ่าวภูไทเพียงแค่นี้พี่น้องสวัสดีครับสำบายดี